นมัสการครับปู่
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โอ้ยตามหาตัวยากเนาะตามหาจนพอได้ยินแต่ซา จักงวดแล้วครับปู่ที่ผ่านมา
โอ้สองงวด
สองงวด
แม่น
ก็นี่คือว่าถือจนเจ้าเมื่อ บ่ท่านใจายบ่ท่านหมดอยู่กับนี่
<laughs>
ปู่
บ่ปานนั้นล่ะ
เป็น
แต่ว่ามันเข้ามาและสองงวดแล้ว
ครับ
ฝันล้วนๆบ่ค่ะปู่
แม่น
ป๊าดปู่คือฝันแม่นแท้เนาะ
ปู่ก็ฝันแม่นแต่ปู่
งวดนี้ก็ ฝันว่าเรียกว่าแก้ว มาตกมาในคืนมาฝันว่าได้ไปคารวะในหลวง
อืม
ไปคารวะในหลวงในบัดนี้ ก็เลยถามเพิ่นว่าเอาจังไดคือได้มาอยู่จังซี่นะ
ครับ
มันบ่ได้อยู่วังอยู่
ถามในหลวงบ่ครับปู่
หอ ฮะ
ถามในหลวงบ่ครับ
ถามในหลวง รัชกาลที่10นี่ละ
ครับ
ครับ
บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าโอ้ย้ายเขาก็ย้ายมาตัวเขาก็ได้11มื้อนี้ เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
แม่น
ไป11มื้อนี้
แม่น
อืม
เขาก็ย้ายมาได้11มื้อ นั่นละ ตัวมือเรียกออกกี้นี่เรียกออกแก้ว
ฝันต่องวดเลยบ่ปู่
โอ้ย
แม่น
ฝันต่อเลย
มันต้องงวดนะ
แต่เก่าปู่ก็ฝันต่องวดจั่งซี้บ่จ้า
แม่นต้องงวด
แต่เก่านี่ฝันเป็นตัวบ่ครับหรือได้ตีเอา
บ่ตีเอาจังซี่ละ
ครับ
ฝันจังซี่ละ
งวดก่อนฝันว่าจังไดขออนุญาตถามปู่
งวดก่อนนี่ฝันว่า มีโยมผู้หญิง เอาตลับเม็ดไปวัดสังกะสี
ครับ
2 เมตร 20แต่ว่าเท่านั้นเด้อก็ซื้อ20บ่กลับเลย
ตรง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 ๆเลยบ่ปู่
ซื้อล่างอย่างเดียว ตรงๆ
ครับงวดก่อน
โอ้ ย
ฝันว่าเอาตลับเม็ดไปวัดสังกะสี
แม่น เขาบอกว่า2 เมตร 20
อืม สอง
ก็ซื้อ20บ่กลับเลยข้างบนก็บ่ซื้อ
บู๊ยเอาก้มลงไปวัดบ่ปู่คือสิแบบซื้อ
อืม
อัน มันมีโยมผู้หญิงเอาตลับเม็ดวัดสังกะสีนะสังกะสีอัน
ครับ
ปูอยากก้มปู
ว่างอยู่นี่บ่ทันได้แก้มัดเด้
ครับครับโอ้เลยซื้อล่าง
สังกะสีมัดไว้อยู่
ครับ
ก็เลยซื้อล่าง
เลยซื้อข้างล่าง
ครับงวดนี้ฝันว่าไงวะครับปู่
งวดนี้ก็ฝันว่าได้ไปคารวะในหลวงนั่นล่ะ เพิ่นว่า เพิ่งมาอยู่นี่ได้11มื้อ แบบว่าเพิ่นมาพักตัวเข้าไปจังซั่นนะ
โอ
ครับ
้
อ๋อ
รอ
ปู่เลยตีเป็นตัวใดก่อค่ะ
เอ้าก็บอกแล้วเด้ว่า11
11ตัวเดียวเลยบ่ปู่
โอ้ตี 11 เลย
11ตัวเดียวนะ
โอ้
อืม
มาเจอกับเลขดังกับบาดนี่
ตัวเดียวโคโลบาน
11ตัวเดียวเลยบ่ปู่
11
กลับบ่ครับปู่
ที่กลับก็กลับ
11
วันนี้อยู่ต่อมาเด้อ
ครับ
ปู่เลยมาเอาเลข3ตัวใส่
ค่ะ
อันว่าปู่นี่เป็นพระ เก่าเกตใส่กะว่าในหลวงเพิ่น ให้น้ำเก่าเนาะสูงสุดเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอา911 711เขียนไว้
อ๋อ
ก็บ่ทันได้เสียงได้หยังเด้ เอาไว้ข้างบ่นอน
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยฝันว่า มีคนสิขายกล้วย ขายยกพุงเลย
ครับ
กล้วย11ตัว
กล้วย11ตัว
แม่น
เอ้าก็มา11อีก
ก็11นี่ล่ะ
อืม
โอ้
เรียกอันนี้ปูเขียนไว้ซื่อๆดิบ่ทันได้เชียงบ่ทันได้หยังดิ
ย ค่ะ
อัน711 911นี่ละ
ครับ
บ้านนี้ก็เลยมา ฝันว่าเขาสิขายกล้วยเนี่ย
ครับ
เขาสิขายยกพุงเลยกล้วย11ตัว บ้านนี้ปูซื้อตีตัวใดหูบ่
ตัวไหนครับ
จ้า
ตี411
บู
โอ
411
ก้ล้วยเป็น4
แม่นเดี๋ยวปูแม่นแม่นเนาะกล้วยเป็น 4
กล้วยเป็นสี
แม่น
บาดนี้ ชุดสามตัวมีตัวใดแน่กว่าครับปู่
411
411
แม่น
ตัวเดียวเลยบ่ปู่
ตัวเดียว
โอ้ส้ม711หาไอ้นั่นบ่เอา
911 บ่เอา
เขียนไว้ซื่อๆ
เขียนไว้ซื้อ
โอ้
แม่น
วันนี้แล้วมาฝันว่าเขาสิขายควาย
แม่น
อืม
ปู่ได้เอาแต่411บ่จ้า
เอาควายก็เป็น4อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ว่าที่ขายควายยกฝูงควาย11ตัว
ที่มีหม่องซื้อบ่ล่ะปู่
นี่ล่ะ ฮะ
ที่มีหม่องซื้อบ่ล่ะครับ
เอามันดังอยู่บ่ตัวนี้
ดังอยู่
การกระดังอยู่ดิปู
ฮะ
กระดังจังน้อยอยู่
มีคนได้เข้า
ดังแล้ว
ตัวเนี้ย
กันกับปู่อยู่เจ้าค่ะ
เลขดังมายกยกมื้อวานนี่ปู่
มาแต่ไส
41
รับอิสราเอลเพิ่น
เลขลับอิสราเอล
โอ้
แต่ก็มีอาจารย์เพิ่นก็ให้มาคือกัน
คือว่า 14คือว่าอีหยัง
บางอาจารย์เพิ่นก็เข้ากันอยู่
สามตัวปู่
เพิ่นให้มาให้141
141
141
141
จ้าแต่ว่าของปู่
ห่วย
411
411เพิ่นก็ซับได้หั่นคือเอา แล้วแม่บางก็ได้411เนาะมื้อนี้
อืม
นี่
มีผู้คือปู่อยู่ดิจ้า
คืออยู่ดิ
จักแล้ว แต่ว่า ธรรมดาเนี่ยบ่เคยฝันคักปานนี้ปานใด
ครับ
ว่ามันคักดูดิ
จะได้
บาดนี้
ปูมั่นใจบ่ปู
บาดนี้แค่
ว่ามัน
โอ้ แค่พันคูณพันตัวใด
หืม
พันคูณพันตัวใด ตัวนี้หรือตัวนี้
สองตัวนี่ก็ซื้อสามตัวพี่ก็ซื้อ
พันคูณพันหมดเลยบ่พวก
ห้วยผมใช้200 บาทแล้วก็โต๊ด100
<laughs>
ไอ้สองตัวนี่ผมใช้30ตัว
โอ้ มันน้อยโตเนาะปู่
บ่ร้อยคูณร้อยละปู่
ฮะ
ร้อยคูณร้อยตัวเลย
โอ้มันมากบ่หลาย <laughs> วันนี้เลขร่างสิเว้าฟัง
ครับ
มีลางพร้อม
โอ้มีเลขล่างบ่อันนี้ชุดบนบ่ครับปู่
บนเด้
ครับน้ำมีล่างนี่มี
เรามีชุดล่างอีกพี่น้อง
อืมมี
ล่างบัด
เลขร่างสิเว้าฟัง
ลางอีก
มือที่แรก ฝันว่าผู้หญิงเอาลูกอยู่ใต้ตารางเฮียน มันมีอยู่สองอูต่างคนต่างไม่ลูกเนาะ
ครับ
ผู้เลยย่างเข้าไปผู้หญิงคนอยู่นี่ว่าบ่นอนบ่บ่นอนก็ลุกว่าซั่น เอาลูกลุกขึ้นมา ผู้ก็เลยมาเขียน41ไว้
อืม
ค่ะ
เขียน41ไว้ บานี้ มื้อต่อมามาฝันว่าตีเขาบ่ถึก เอาค้อนนั่นแหละตีกุยปลายข้างปัดเจียบถึกว่าท่านว่า
อืม
ครับ
เหยียบถึก
อืม
แม่นมานี้แล้วฝันว่าผู้หญิงขี่จักรยาน จักรยานมันเป็นหยังบัด ผู้ตีว่าจักรยานเป็นสองก็ได้ว่า42 ข้างล่าง 42ตัวเดียวเลย
โอ้
อืม
ข้างล่าง 42ตัว
ข้างล่างสี่
แม่น
เดียว
สองตัวเดียว
แม่น
วันนี้สี่ตัวนี้ปู
บ่
42
บ่หลายตัวบ่หลายคู่หลายหาง
อันนี้ก็ พันคุณพันคือกันบ่ปู
<laughs> บ่อะไรหรอก30ตัว
โอ้
ปัดโทษปัดโทษ โอ้ย
เพราะคันเขาอีบ้านนี่สิบ่ดังอยู่บ่เหรอ
ดังแล้วดิปูปูดังแล้วดิ
ดังแล้วปู
ป๊าดปูคือฝันแม่นตัวเนาะ
ฟันแม่นแท้นี่เลย หลวงตาฟันแม่นเด้อพี่น้อง
ว่ามันคัก กว่าทุเทียบ่ได้ฝันเที่ยนี่แหม
มั่นใจเนาะปูเนาะ
จังว่า บ่ฟื้นความฝันก็ว่ามั่นใจอยู่นะมันสิแม่น <laughs> บ่
ครับ
ให้เป็นงวดที่สามเนาะปูเนาะ
คันฝันแม่นคือซุงวด
เป็นงวดที่ 3บ่ง เอามันเสียออกก็ได้ นี่ไม่เอา
โอ้มันขึ้นแล้วบ่ ตัวนี้มันเสียนนั่น
เอาแคปหน้าจอได้ครับพี่น้อง แนวทาง
ย่านดิปูบ่แม่นหยังดิ
หลวงตาฝันแม่นนะครับ เข้ามาแล้วสองงวด
หลวงตาฝันแม่น
เข้ามาแล้วสองงวดนะครับ411 11 41
ตัวใดก่อนครับปูพันคุณพัน
เลขบนก็411แล้วก็11 2ตัว11ข้างล่าง42
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง บอกว่าโอ้เขาก็ย้ายมาได้11มื้อนี้ว่าซั่น
ครับ
ครับ
นั่นล่ะ
ก็เลยตีเป็น11บ่ปู
เลยตีเป็น11ก็จับจุดตัวนี้ละ11นี่ละ
ครับบานี้ซิปบ่เอามันบ่ครับปู
ครับ
ซิปบ่เอามันบ่ครับ
บ่หลังสิบบ่เอา
บานี้ซีมาได้ใส่ครับปู
สี่บ่
ครับ
สี่งวดที่สองมาฝันซ้ำอีกว่าเขาสิขายควาย
ครับ
ขายควายยกฝูงควาย11ตัว
ครับ
ปูก็เลยเอาสี่มาใส่411
ค่ะ
กล้วย11ตัวกล้วยเป็นสี่
แม่น แม่น
บานี้42นี่ครับปู
42ฝันว่าผู้หญิงขี่จักรยาน
ครับ ผู้หญิงขี่จักรยาน
แม่น
จักรยานมีสองล้อติปู
แม่น
ได้ตี42บ่จ้า
442
มกกลมๆบ่เอาบ่ปู
ศูนย์บ่ ว่ามันบ่คักอยู่ได้ผู้หญิงขี่จักรยานมันสิลงหม้อไปจังซี่มันไปจอดอยู่บ่เบรกมันคือดีแต่คนก็บ่ตกแหม
ครับ
อืม
จริงจริง
ผู้หญิงขี่จักรยานน่ะ
ครับ
เรียกร่างอย่างเดียวว่าซั่นแหล้ว
ล่างอย่างเดียว
<laughs> แม่น 42 42
ตัวไหนปู 42
42 42ล่างอย่างเดียว
บนตัวใดปู
บน11
สามตัวเลยปู
สามตัว411
ถูกมาแล้วจากงวดกับปู่ฝัน
ถือสองงวดแล้ว
วันนี้เป็นงวดที่สามนะจ้ะ
งวดที่สาม
โอ้ยนำหาปู่ว่าสั่นบ่เห็นจักเทีย
ครับ นำหาจนพอ ได้ยินแต่ซา
ว่าแต่สิเห็นพี่น้อง
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ บ่แล้วง่ายเด้ปู่ บ่แล้วง่ายเด้สิสอปู่อีกอยู่เด้
อ๋อ
ตัวนี้ได้หรือบ่
<laughs> มันหลายช่อง
แนวทางหลวงตาฝันแม่นนะครับ 411 11 41ตะลุม42ครับพี่น้องมันหมาเรื่อยๆกันทุกท่านนะครับ หลวงตาฝันแม่นจริงๆ3งวด2งวดแล้วครับพี่น้อง